สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิว 10 ล้อดัม2เพลา ฮีโน่ FM1J 260 แรงนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ฟูลเลอร์นะครับผม เครื่อง JO8 เทอร์โบนะครับผม สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อย โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ช่องทางการออกรถนะครับ ออกได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเงินสดนะครับ หรือว่าออกผ่านโรงงานน้ำตาล ออกผ่านระบบธกสนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ออกเอกสารให้ลูกค้าพร้อมไปยื่นนะครับ หรือว่าลูกค้าจะออกเป็นระบบไฟแนนซ์นะครับ เราก็มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ หลากหลายบริษัทนะครับ เครดิตดีก็ออกได้นะครับ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้นะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 090-858-8220 093-325-8446 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ รถที่ร้านยังมีให้เลือกชมอีกเยอะแยะมากมายหลายรายการนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม คันนี้เครื่องดีคัสซีสวยนะครับกระบะดำดีนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ